ครับเจ้าที่เช็คแล้วหลังสัญญาณเราจะได้ ครับในขณะ ครับ เดชพระคุณและคุณพระพรหม วชิโรดมทั้งสอง รูปครับ ที่จะประสิทธิเพื่อความเป็นสิริมงคล สักครู่นะครับได้ อัญเชิญไปสถิตประดิษฐาน ยอด มหามณฑป อุโบสถหลังใหม่ของวัดมณีวงศ์เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไปขอให้ญาติโยมทุกท่านได้ประนมมือขึ้นแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจ ในการที่จะเป็นเอกคจิตจิตเดียวกัน น้อมรำลึกนึกถึงคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งซึ่งเป็นพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐแห่งเราท่านทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไป อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิตินมะปะทะนะโมพุทธายะจะภะกัสสะ พระสยามอินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสัจกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะเอหิจิตตังกิยังมะมะผู้คนไหลมา ข้าวของไหลมา เงินไหลมาทองไหลมานาชาลีติ
เชิญขึ้นไปที่ ตั้งที่นู่นแล้วอันต่อไปเข้ามา อันที่บรรจุพระบรมสารีริก
ลำดับต่อไปจะได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลชิ้นทองคำนะครับขอได้เชิญเลยครับ ขอได้เชิญเจ้าภาพใหญ่ใจบุญด้วยครับเจ้าภาพ นะครับ ครับซึ่งได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับที่เราจะนำไปสถิตประดิษฐานบนยอดมหามณฑปอุโบสถหลังใหม่วัดมณีวงศ์
เอามาวางทีเดียวเลยครับหลวงพ่อจะได้ทีเดียวเลยครับ
นี่แหละครับจะเป็น ประวัติศาสตร์ที่จะได้บันทึกจารึกไว้ นะครับว่าอุโบสถหลังใหม่ของวัดมณีวงศ์แห่งนี้ จะสถิตสถาพร ชั่วจิรัฐิติกาลในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป บรรดาญาติโยมที่ได้เป็นเจ้าภาพ นะครับถือว่าเราได้เป็นผู้สร้างได้บุญ ต่อไปผู้ไหว้นะครับได้มา ชื่นชม แล้วก็ จะได้เป็นกุศล อุโบสถถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของวัด นะครับนับว่าเป็นเขตพุทธาวาส เป็นที่สถิตประดิษฐานแห่งองค์แทน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ประกอบกระทำสังฆกรรมของสงฆ์ นะครับเมื่อได้ดำเนินการก่อสร้าง เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มีการขอพระราชทานวิสุงคามสีมา แล้วก็จะได้ประกอบพิธีผูกพัดตัดหวายสวดผูกให้ถูกต้องตาม พระบรมพุทธานุญาตที่จะประกอบกระทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ให้สำเร็จเสร็จสิ้น ตามวินัยนิยมบรมพุทธานุญาตสืบต่อไป ในนามคณะศิษยานุศิษย์ ของท่านพระครูปิยรัตนานุกูลหลวงพี่ต่อเจ้าวาดวัดมณีวงศ์ประธานมูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ พระพรหมดิลก กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดสามพระยากรุงเทพมหานครและพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิโรดมเจ้าคณะภาค10เจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม กรุงเทพมหานครทั้งสองรูปที่ท่านได้เมตตา ทั้งสองรูปนี้นะครับถือว่าเป็น บัณฑิตในเรื่องของแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยเป็นพระผู้ทรงไว้ซึ่งปริยัติธรรม9ประโยคทั้งสองรูป แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อน ในการ ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย นะครับทั้งสองรูปนะครับจึงขอกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เมตตา นะครับก็จะเป็นประวัติศาสตร์ที่จะได้บันทึกจารึกไว้นะครับในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดมณีวงศ์นะครับด้านหลัง ถ้ำพญานาควังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชราชา วัดมณีวงศ์ดงละครเมืองนครนายกของเราในคราวครั้งนี้ นะครับ
สมัยธรวดีเป็นทองหมดเลย
ภาพเหล่านี้นะครับเราก็จะ
ที่เมืองโบราณ
บันทึกจารึกไว้ในอุโบสถหลังนี้
1,700 ปี
นะครับเมื่อได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ชื่นชม
ตอนนี้อัญเชิญลงเลยครับจะได้ยก
นะครับอุโบสถหลังนี้เป็นบุญเป็นกุศลสืบต่อไป นะครับบัดนี้พร้อมแล้วนะครับเจ้าที่จะได้อัญเชิญทั้งหมดทั้งมวล
ใส่นะฮะ
นะครับที่พระเดชพระคุณทั้งสองรูปท่านได้ประสิทธิเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคล อัญเชิญไว้ณอย่างแท่นนะครับที่เราจะได้ชักขึ้นไปบนมหามณฑปอุโบสถวัดมณีวงศ์หลังใหม่ ญาติโยมที่ถือสายสูตรสายศีลมหามงคล นะครับที่เราได้โยงไว้โยงใหญ่ไว้บริเวณเต็นท์ประพิธีได้ถือ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไป
เขาบอกว่าให้พี่แอลงมาเปิดเซฟอะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวเอาใจอยู่นี่ กี่กิโล 16 กิโล พี่วิชัยไปเลยครับไปวาง
อันนี้เจ้าหน้าที่ดูค่อยๆดูด้วยนะลุงนะ
กับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการวัดของเราตามที่เราได้มอบหมายภารกิจในวันนี้
ครับพี่เรียงไปให้ได้หมดนะครับ
นะครับก็ขอเชิญ
ไม่อยากไปใส่นะฮะเดี๋ยวถามหลวงพี่อันนี้ว่ายังไงไปถามหลวงพี่ก่อน
ทุกท่านได้เข้าประจำจุดนะครับดูแลอำนวยความสะดวกให้กับคณะเจ้าภาพ
อันนั้นพี่ก็มีเจ้าภาพถืออยู่แล้วอ่ะ
แล้วก็ตลอดจนศรัทธาสาธุชนทุกท่าน
เราใส่ได้แต่พี่ไปถามหลวงพี่ก่อน ไปถามก่อนเลย
นะครับที่มีจิตศรัทธา
เดี๋ยวลองหลวงพี่ก่อน
ในการร่วมพิธีอันเป็น
กลางหน่อยได้ไหมครับกลางหน่อยได้ไหม
มหามงคล
กลางพี่เลื่อนมาเลยครับเลื่อนมากลาง
ในช่วงเช้าก่อนที่เราจะประกอบ การพิธีทอดผ้ากฐิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ล้มให้อยู่ข้างบน
9 เศรษฐีสามัคคีบุญนะครับในช่วง
มันโยก
ผมขออนุญาตนะครับ
เวลา 12:09 น. ณ บน ภายในอุโบสถหลังใหม่ที่ เราได้มองเห็นแลเห็นอยู่ในขณะนี้สวยสดงดงามวิจิตรการตา
พระครับพระเดี๋ยวนี้ใส่แล้วพระได้เลยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะให้สัญญาณ
ตั้งไปเลยก็ได้ครับ
เพราะว่า
ญาติโยมที่
ลอกอยู่ตรงนี้ออก
ถือสายศีลสายสูตร
เดี๋ยวพระตรงนี้นะเพราะพระหนัก
มหามงคลไว้นะครับเราก็จะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิต
มาเลยครับมาเลย
ครับ ถ้าเกิดเสร็จแล้วโยมนั่งที่นะครับโยมจะได้จับสายสิญจน์ถ้าตรงนั้นไม่ได้จับแน่นะครับโยมเสร็จแล้วนะครับภาพออกมาจะได้สวยนะครับญาติโยมจะได้เห็นการโยมกลับนั่งที่เดิมนะครับ
พี่
เราจะได้จับสายสูตรได้นะครับ
เซฟกุญแจ
โยมกลับนั่งที่เดิมก่อนนะครับจะได้ไม่ร้อนด้วยนะครับ
ใส่ไปเลยใส่ไปนี้
พอ
บอกเขานะ
แล้วเดี๋ยวให้เด็กมันเอาไปให้
เสร็จจากนี้เราจะได้ยกช่อฟ้ายกช่อฟ้าเสร็จจะได้ทอดกันถวายกฐินเลยนะครับ โยมเข้าที่เดิมก่อนนะครับโยมเข้ามาในร่มๆก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับโยมจะเข้านั่งที่เดิมเพื่อถือสายสิญจน์ก่อนนะครับ
เอาไปในนี้เอาไปให้หลวงตา
ขอรบกวนทีมงานช่างภาพด้วยนะครับ
นี่นะกุญแจเซฟกับรหัสอยู่ในนี้
จากหลายๆ
สื่อนะครับขอเปิดทางนะครับให้กับสาธุชนทั้งหลาย
กล่องแดงอ่ะกล่องแดงอ่ะกับสมุดอ่ะ
ได้มองเห็นด้วยนะครับขอความกรุณาท่านที่ไม่ได้ใช่เจ้าหน้าที่ในการชักรอกสายสูตรหรือว่าชักรอกนำสิ่งมงคลนี้ขึ้นสู่ยอด
ให้เอาลงกลับมาด้วยนะให้หลวงตาเอาลงกลับมา
ครับ
อุโบสถนะครับขอเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ของวัดนั่งลงคุกเข่าลงนะครับก็นั่งลงตรง
ท่านช่างภาพนะครับถอยออกห่างหน่อยนะครับขอความกรุณานะครับเพื่อที่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้ร่วมกันอนุโมทนานะครับเปิดทางให้การนำอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ได้ขึ้นสถิตอยู่ณบนยอดอุโบสถอย่างงามสง่านะครับ
ดึงขึ้นหน่อยครับดึงขึ้นหน่อย
ด้านบนดึงสายสูตรขึ้นดึงสายขึ้นหน่อยนะครับ ดึง